สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านกับผม PN. S จะพาท่านผู้ชมมาพบกับเรื่องราวสุดยอดตำนานกองหน้าที่ดีที่สุดคนหนึ่งในช่วงยุคของเขาและเป็นกองหน้าที่ดีที่สุดคนหนึ่งของทีมชาติอาร์เจนตินาซึ่งสุดยอดตำนานกองหน้าคนนั้นคือ Gabriel Batistuta Gabriel Batistuta มีชื่อเต็มของเขาคือ Gabriel Omar Batistuta โดย Gabriel Batistuta เกิดเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีคริสตศักราชหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้าซึ่งอายุณปัจจุบันของเขาคือห้าสิบหกปีซึ่งข้อมูลนี้นับอ้างอิงณปัจจุบันในตอนที่ออกคลิปไปนะครับผมจากนั้นนะครับ Gabriel Batistuta มีสัดส่วนส่วนสูงของร่างกายอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนติเมตรซึ่งเขาเกิดที่ประเทศอาร์เจนตินาจากนั้นนะครับเรามาพูดถึงสไตล์การเล่นของ Gabriel Batistuta กันดีกว่านะครับ Gabriel Batistuta เขาจะเล่นในตำแหน่งกองหน้าสไตล์สไตรเกอร์เป็นหลักโดย Gabriel Batistuta เป็นนักเตะที่มีความสามารถสมบูรณ์แบบในด้านการเป็นกองหน้าซึ่งเขายังเป็นนักเตะที่มีความสามารถในการจบสกอร์ที่แม่นยำทั้งศีรษะและเท้าทั้งสองข้างและ Gabriel Batistuta ยังเป็นนักเตะที่มีรูปร่างที่สูงใหญ่แต่มีการเคลื่อนไหวในการหาพื้นที่ว่างที่ชาญฉลาดและยังมีการจบสกอร์จากการหม่งบอลในกรอบเขตโทษที่แม่นยำสูงรวมถึงเขายังเป็นนักเตะที่มีความสามารถในการฉกฉวยโอกาสและปฏิกิริยาการตอบสนองการทำประตูที่ยอดเยี่ยมซึ่งเขาเป็นกองหน้าที่มีความเร็วและความแข็งแกร่งทางร่างกายรวมถึงเขายังโดดเด่นในเรื่องการหาพื้นที่ว่างเพื่อเอาชนะกับดักล้ำหน้าซึ่งนอกจากความสามารถการทำประตูแล้วนะครับ Gabriel Batistuta ยังมีการยิงที่ทรงพลังและรุนแรงและเขายังเป็นนักเตะที่มีการเล่นลูกตั้งเตะและการยิงจุดโทษที่ยอดเยี่ยมเช่นกันซึ่งการยิงที่ทรงพลังของ Gabriel Batistuta นะครับแทบจะเป็นการยิงที่รุนแรงและทรงพลังที่สุดเป็นอันดับต้นๆในช่วงยุคของเขาเลยโดย Gabriel Batistuta ยังเป็นนักเตะที่มีความเป็นผู้นำสูงซึ่งความเป็นผู้นำของ Gabriel Batistuta นะครับแทบจะเป็นอันดับต้นๆคนหนึ่งในวงการฟุตบอลเลยก็ว่าได้แต่ถึงแม้ Gabriel Batistuta จะเป็นกองหน้าที่โดดเด่นเพียงใดนะครับแต่เขานั้นมีข้อเสียหนึ่งอย่างอยู่นั่นคือเขาเป็นนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนตลอดในช่วงอาชีพของเขาต่อมาเรามาพูดถึงการค้าแข้งระดับสโมสรของ Gabriel Batistuta ต่อนะครับ Gabriel Batistuta เริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพในปีคริสตศักราช หนึ่งพั พันเก้าร้อยแปดสิบแปด ในช่วงอายุวัย สิบเก้า ปี โดยกาเบรียล บาติสตูตาเริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพกับสโมสรนีเวลโอบอยสโมสรแห่งหนึ่งในประเทศอาร์เจนตินา ซึ่งกาเบรียล บาติสตูตาเขาได้เริ่มต้นเป็นผู้เล่นในชุดเยาวชนที่ได้ขึ้นสู่สโมสรชุดใหญ่ในช่วงนั้น โดยกาเบรียล บาติสตูตานะครับ เขาได้ก้าวเข้ามาอยู่ร่วมในผู้เล่นชุดใหญ่ชุดแรก และสามารถโชว์ฟอร์มกับสโมสรได้ดีในระดับหนึ่ง ซึ่งเขาได้ลงรับใช้สโมสรนีเวลโอบอยในฐานะผู้เล่นชุดใหญ่ได้หนึ่งฤดูกาล และลงรับใช้สโมสรได้ ยี่สิบแปด นัดรวมทุกรายการ และเขาได้ทำประตูให้กับสโมสรได้ถึง แปด ประตูรวมทุกรายการ โดยหลังจากนั้นในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า กาเบรียล บาติสตูตาเขาได้ย้ายจากสโมสรนีเวลโอบอยเข้าสู่สโมสรริเวอร์เพลทสโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศอาร์เจนตินา โดยในช่วงที่กาเบรียล บาติสตูตาลงรับใช้ริเวอร์เพลทนะครับ เขาได้มีส่วนสำคัญในการพาสโมสรริเวอร์เพลทคว้าแชมป์อาร์เจนตินาพรีเมราดิวิชั่นแชมป์ลีกสูงสุดในประเทศอาร์เจนตินามาครอบครองได้ในฤดูกาลนั้น ซึ่งเขาได้ลงรับใช้สโมสรริเวอร์เพลทได้เกือบหนึ่งฤดูกาล และได้ลงรับใช้สโมสรได้ ยี่สิบสาม นัดรวมทุกรายการ โดยในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ กาเบรียล บาติสตูตาเขาได้ย้ายจากสโมสรริเวอร์เพลทเข้าสู่สโมสรโบคาจูเนียร์สโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศอาร์เจนตินา โดยในช่วงที่กาเบรียล บาติสตูตาลงรับใช้โบคาจูเนียร์นะครับ เขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและโดดเด่น จนได้กลายเป็นผู้เล่นกำลังหลักของสโมสรในช่วงนั้น โดยเขาได้ทำประตูให้กับสโมสรถึง สิบเก้า ประตู จากการลงเล่นกับสโมสรถึง สี่สิบหก นัดรวมทุกรายการในฤดูกาลนั้น ซึ่งหลังจากนั้น หลังจากที่เขาโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นแล้วนะครับเขาก็ได้ย้ายสโมสรอีกครั้ง โดยในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด กาเบรียล บาติสตูตาเขาได้ย้ายจากสโมสรโบคาจูเนียร์เข้าสู่สโมสรฟิออเรนติน่า สโมสรแห่งหนึ่งในประเทศอิตาลี โดยในช่วงแรกของกาเบรียล บาติสตูตากับฟิออเรนติน่านะครับ กาเบรียล บาติสตูตาเขาได้เข้ามาเป็นผู้เล่นชุดแรกกำลังหลักของสโมสรในช่วงนั้น ซึ่งเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและโดดเด่น โดยหลังจากนั้นกาเบรียล บาติสตูตาเขาก็ได้ลงรับใช้สโมสรได้อย่างยาวนาน โดยในช่วงที่กาเบรียล บาติสตูตาเป็นที่พูดถึงและเป็นที่น่าจดจำในฐานะนักเตะฟิออเรนติน่านะครับ จะมีอยู่ในช่วงฤดูกาลหนึ่งนะครับ ในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยเก้าสิบสาม ในช่วงประมาณฤดูกาลที่สองของเขา สโมสรฟิออเรนติน่าได้ตกชั้นไปในท้ายที่สุด ซึ่งเป็นเหตุทำให้กาเบรียล บาติสตูต้าเป็นนักเตะที่น่าถูกจับตามองของสโมสรยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรป แต่กาเบรียล บาติสตูต้าในช่วงนั้นเขาเลือกที่จะลงรับใช้ฟิออเรนติน่าต่อ และช่วยพาสโมสรฟิออเรนติน่าคว้าแชมป์เซเรียบีแชมป์ลีกอันดับสองของประเทศอิตาลี และขึ้นสู่ลีกสูงสุดในเวลาต่อมา และเขายังเป็นนักเตะที่มักจะฟอร์มดีที่สุดของสโมสรตลอด แม้ว่าผลงานสโมสรจะย่ำแย่ก็ตาม โดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่กาเบรียล บาติสตูต้าลงรับใช้ฟิออเรนติน่านะครับ กาเบรียล บาติสตูต้าพาสโมสรฟิออเรนติน่าคว้าแชมป์เซเรียบีแชมป์ลีกอันดับสองของประเทศอิตาลี และซุปเปอร์โคปาอิตาเลีย และโคปาอิตาเลีย แชมป์ที่ร่วมรายการในประเทศอิตาลีได้อย่างละหนึ่งฤดูกาล โดยเขาได้ทำประตูให้กับสโมสรถึง สองร้อยสาม ประตู จากการลงเล่นกับสโมสรถึง สามร้อยสามสิบเอ็ด นัดรวมทุกรายการ และได้ลงรับใช้ถึง เก้า ฤดูกาล ซึ่งหลังจากที่เขาได้ลงรับใช้สโมสรมาอย่างยาวนาน และพาสโมสรคว้าแชมป์มายังหลากหลายรายการแล้วนะครับ กาเบรียล บาติสตูต้า เขาก็ได้ย้ายสโมสรอีกครั้ง โดยในช่วงปีคริสตศักราช สองพัน กาเบรียล บาติสตูต้า เขาได้ย้ายจากสโมสรฟิออเรนติน่าเข้าสู่สโมสรโรม่า สโมสรแห่งหนึ่งในประเทศอิตาลี โดยในช่วงแรกของกาเบรียล บาติสตูต้ากับโรม่านะครับ เขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและโดดเด่น จนได้กลายเป็นผู้เล่นกำลังหลักของสโมสรในช่วงนั้น ซึ่งเขายังมีส่วนสำคัญในการพาสโมสรโรม่าคว้าแชมป์กัลโช่ เซเรีย อา แชมป์ลีกสูงสุดในประเทศอิตาลีมาครอบครองได้ตั้งแต่ในฤดูกาลแรกทันที โดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่กาเบรียล บาติสตูต้าลงรับใช้โรม่านะครับ กาเบรียล บาติสตูต้าพาสโมสรโรม่าคว้าแชมป์อย่างกัลโช่ เซเรีย อา แชมป์ลีกสูงสุดในประเทศอิตาลี และซุปเปอร์โคปาอิตาเลีย แชมป์ที่ร่วมรายการในประเทศอิตาลีได้อย่างละหนึ่งฤดูกาล โดยเขาได้ทำประตูให้กับสโมสรถึง สามสิบสาม ประตู จากการลงเล่นกับสโมสรถึง แปดสิบเจ็ด นัดรวมทุกรายการ และได้ลงรับใช้ถึง สอง ฤดูกาลกว่าๆ และเขาได้ย้ายเข้าสู่สโมสรอินเตอร์มิลาน สโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศอิตาลี ในฐานะผู้เล่นยืมตัวในช่วงครึ่งฤดูกาลที่เหลือในช่วงปีคริสตศักราช สองพันสาม โดยเขาได้ลงรับใช้สโมสรด้วยการทำประตูได้แค่ สอง ประตู จากการลงเล่นกับสโมสรได้ สิบสอง นัดในฤดูกาลนั้น และหลังจากสิ้นสุดฤดูกาลในช่วงปี คริสตศักราช สองพันสาม กาเบรียล บาติสตูต้า เขาได้ย้ายจากสโมสรโรม่าเข้าสู่สโมสรอัลอาราบี สโมสรแห่งหนึ่งในประเทศกาตาร์ซึ่งเขาได้ทำประตูให้กับสโมสรถึง ยี่สิบเจ็ด ประตู จากการลงเล่นกับสโมสรถึง ยี่สิบสี่ นัดรวมทุกรายการ และกาเบรียล บาติสตูต้า เขาได้ลงรับใช้สโมสรแค่หนึ่งฤดูกาล และหลังจากสิ้นสุดฤดูกาล เขาก็ได้ประกาศยุติบทบาทการเป็นอาชีพนักฟุตบอลลงในช่วงปีคริสตศักราช สองพันห้า โดยเขาได้ลงรับใช้สโมสรรวมทุกสโมสรได้ถึง สิบหก ฤดูกาล และได้ลงเล่นในทุกสโมสรถึง ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นัดรวมทุกรายการ และเขาได้ทำประตูให้กับสโมสรได้ถึง สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ประตู รวมทุกรายการ ต่อมาเรามาพูดถึงในนามทีมชาติของกาเบรียล บาติสตูต้าต่อนะครับ กาเบรียล บาติสตูต้าในนามทีมชาติ กาเบรียล บาติสตูต้าลงรับใช้ทีมชาติอาร์เจนตินา โดยกาเบรียล บาติสตูต้าเขาเปิดตัวในทีมชาติอาร์เจนตินาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ในช่วงอายุวัย ยี่สิบสอง ปี ซึ่งกาเบรียล บาติสตูต้าในนามทีมชาตินะครับ กาเบรียล บาติสตูต้าเขาเป็นเหมือนผู้นำเกมรุกของทีมชาติอาร์เจนตินาในช่วงยุคนั้น ซึ่งเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและโดดเด่นกับทีมชาติ และได้สร้างผลงานส่วนตัว และสร้างชื่อเสียงของเขา และพาทีมชาติคว้าแชมป์ได้อย่างมากมาย โดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่กาเบรียล บาติสตูต้าลงรับใช้ทีมชาติอาร์เจนตินานะครับ นั่นคือการพาทีมชาติอาร์เจนตินาคว้าแชมป์โคปาอเมริกา ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ได้สองรายการ และ FIFA Confederation Cup ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง และคอนเมโบยูฟ่าคัพออฟแชมเปี้ยนปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม อีกอย่างละหนึ่งรายการ ซึ่งเขายังทำประตูมากสุดเป็นอันดับสองของทีมชาติด้วยการทำไปถึง ห้าสิบหก ประตู จากการลงเล่นถึง เจ็ดสิบแปด นัดรวมทุกรายการ และกาเบรียล บาติสตูต้าเขาได้ลงรับใช้ในนามทีมชาติอาร์เจนตินาได้ถึง สิบสอง ฤดูกาล โดยเจ้าตัวได้ยุติบทบาทในนามทีมชาติในปีคริสตศักราช สองพันสอง และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของกาเบรียล บาติสตูต้า สุดยอดตำนานกองหน้าที่ดีที่สุดคนหนึ่งในช่วงยุคของเขา และเป็นกองหน้าที่ดีที่สุดคนหนึ่งของทีมชาติอาร์เจนตินา ซึ่งสำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดข้อมูลใดและประการใด ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าท่านชอบก็อย่าลืมกดถูกใจกด ซับสไครบ์ และแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ส่วนตัวผมก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ